ครูอภินันท์เช่นเดิมนะครับ ในการนำเอาหนังสือวิชาภาษาอังกฤษมาสอนให้กับนักเรียนนะครับ และก็ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษชื่อ Close Up หน้าที่ 60 แล้วนะครับมาเรียนกันเลย หน้าที่ 60 นี้นะครับเขาบอกว่า write ให้เขียน the name ชื่อ of ของ each park นะครับสวนสาธารณะแต่ละแห่ง each แปลว่าแต่ละนะครับ แต่ละแห่ง under ภายใต้ the picture รูปภาพเหล่านี้ให้เรามาเขียนชื่อลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นที่มีของเล่นอย่างนี้นะครับนะ เป็นสวนสาธารณะเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่า amusement park นะครับ หรือแปลเป็นไทยแปลว่าสวนสนุกนะครับนะ amusement park แปลว่าสวนสนุกนะครับ ภาพที่สองนี่เห็นหิมะอยู่นะครับ แน่นอนนะครับเขาเรียกว่า snow park ก็คือสวนหิมะนั่นเองนะครับ แปลเป็นไทยว่าสวนหิมะ ส่วนภาพนี้นะครับก็คือมีสไลเดอร์ลงไปในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่า water park นะครับ ก็คือสวนน้ำนั่นเอง ส่วนภาพนี้นะครับเป็นการนั่งรถไปตามธรรมชาตินะครับ ไปชมสัตว์ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่า wildlife park นะครับ ก็คืออุทยานสัตว์ป่านั่นเองนะครับ wildlife แปลว่าสัตว์ป่านะครับ โอเค มาดูข้อ B กันต่อ ข้อ B เขาคำสั่งบอกว่า match ก็คือให้จับคู่ each activity แต่ละกิจกรรมนะครับ to ต่อ a park ต่อสวนสาธารณะ in the photo A ในภาพ A เมื่อกี้นะครับในข้อ A เมื่อกี้เนี่ยนะครับนะคือทั้งสี่แห่งนี้ว่ากิจกรรมไหนที่จะต้องทำซึ่งคู่กันกับในสวนสาธารณะทั้งสี่แห่งนี้นะครับ โดยให้ตอบเป็นตัวเลขนะครับ write the number นั่นก็คือถ้าเล่นสกีนะครับนะ เล่นสกีเนี่ยแน่นอนนะครับ สกีต้องไปเล่นในหิมะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบภาพ 2 นะครับนะนี่ตอบข้อ 2 skiing ก็แปลว่าเล่นสกีนะครับคุณครูนำมาเขียนคำแปลไว้ตรงนี้ Seeing wild animals นะครับ แปลว่าชมสัตว์ป่านะครับนะ ชมสัตว์ป่าหรือดูสัตว์ป่า ก็ต้องตอบหมายเลข 4 นะครับนะก็คือ wildlife park Going on a water slide นะครับ ก็คือขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ลงไปในน้ำนะครับ ลงไปในสระก็ตอบภาพ 3 นะครับ เลข 3 คือ water park นะครับ Snowboarding snowboard นะครับ ก็คือก็เหมือนกับสกีนั่นเองนะครับนะ ก็ไปเล่นที่snow park นะครับ ส่วน surfing นะครับก็คือการเล่นเซิร์ฟนะครับ การเล่นเซิร์ฟต้องไปเล่นในน้ำนะครับ ก็คือภาพ 3 water park Riding a Ferris wheel นะครับ Ferris wheel แปลว่า ชิงช้านะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับนะเพราะเล่นชิงช้าสวรรค์ก็คือ ก็ใน amusement park นะครับ ในสวนสนุกนั่นเองก็คือตอบเลข 1 นะครับ ส่วน feeding baby llamas นะครับ llamas ก็คือ baby llamas ก็คือลูกลามะนั่นเองนะครับ feeding ก็คือการให้อาหารให้อาหารแก่ลูกลามะนะครับ ก็ไปให้อาหารใน wildlife park นะครับ ในอุทยานสัตว์ป่า ตอบข้อ 4 นะครับ Going on a roller coaster นะครับ roller coaster แปลว่ารถไฟเหาะนะครับนะ เพราะฉะนั้นเล่นรถไฟเหาะก็ต้องไปเล่นที่ amusement นะครับ ก็คือในสวนสนุกนั่นเองตอบหมายเลข 1 โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วนิดหนึ่ง ไปข้อ 4 ต่อครับ ข้อ 4 คำสั่งบอกว่า work with a partner work ทำงานนะครับ with กับ a partner แปลกับเพื่อนนะครับ Tell ให้บอก each นะครับ other tell each other หมายถึงว่าให้บอกให้เล่าซึ่งกันและกันนะครับนะ tell each other ให้บอกให้เล่าซึ่งกันและกันนะครับ ว่า what type of park หมายถึง what ในที่ไม่แปลว่าอะไรนะครับ ซึ่งนะครับแปลว่าซึ่งชนิดของสวนสาธารณะในข้อ A เมื่อกี้นะครับตั้ง 4 แห่ง you like ที่คุณชอบ and why และคุณชอบเพราะอะไรทำไม โอเคนะลูกนะไม่เป็นไรครับผมเชิญเลยครับขอบใจมากๆนะลูกนะที่แวะเข้ามาดู ลูกพนิต อาจารย์ผิดนะครับนะไม่เป็นไรนะครับพนิตราพนิตรา หรือว่าพนิตเฉยๆนะครับนะ ภาษาไทยนี่ ภาษาอังกฤษนี่เราเขียนยังไงก็ได้นะครับนะภาษาไทยอาจจะพนิตเฉยๆก็ได้ แต่ว่าพนิตราก็ได้ โอเคครับ เขายกตัวอย่างมาให้ว่า I like wildlife park ฉันชอบอุทยานสัตว์ป่านะครับ wildlife park because เพราะว่า เพราะฉะนั้นเพราะว่าอะไรจุดๆคุณครูก็เขียนเสริมให้นะครับ I like wildlife park because it is exciting เพราะว่ามันตื่นเต้นอย่างมากนะครับ seeing many kind of animals และก็สามารถชมนะครับสัตว์ ได้หลายชนิดนะครับ many kind แปลว่าชนิดนะครับ สัตว์หลาย ๆ ชนิด It's a great day มันเป็นวันที่ดีอย่างมากเหลือเกิน มันเป็นวันดี มันเป็นวันที่ดีเหลือเกินนะครับ It is a great day ข้อที่2นะครับคุณครูแต่งให้เพิ่มมาอีกข้อหนึ่งนะครับนะให้ดูเป็นตัวอย่างสัก2ข้อพอนะลูกนะ I like water park ฉันชอบสวนน้ำนะครับ because I like to swim เพราะว่าฉันชอบที่จะว่ายน้ำ It is fun มันสนุกสนานเหลือเกิน I like to slide ฉันชอบที่จะเล่นสไลด์นะครับ คือกระดานลื่น into the water เพื่อที่จะไหลลื่นไหลลงมาในน้ำนะครับ It is challenging It is challenging แปลว่ามันท้าทายนะครับ มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย นะครับ ก็คือหวาดเสียวดีนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างการ เขียนประโยคให้นักเรียนดูนะครับ ในข้อ C นี้ ไปเร็วเลยนะครับ มาข้อ D ต่อนะครับคำสั่ง เดี๋ยวขยับลงมาให้ใกล้ๆหน่อยนะครับนะ โอเค คำสั่งก็บอกว่า match match แปลว่าจับคู่นะครับนะ ไม่ได้แปลว่าเกมการแข่งขันกีฬาในที่นี้ A word ให้จับคู่คำศัพท์ from box A box A นี่นะครับนะก็คือ box A นะครับในเนี้ยเราก็เรียก box A with a word from box B ให้จับคู่คำนะครับจาก box A กับ box B นะครับ ให้จับคู่กันแล้ว to make a compound noun ก็คือto make 10 นะครับ ให้ทำเป็นคำนามผสม คำนามนะครับแหมดีว่าหันไปอ่านซะก่อนคำนามโมมานะครับ คำนามผสมนะครับ นั่นก็หมายความว่าเช่น sunrise นะครับนะ sun แปลว่าพระอาทิตย์ นะครับ ride ปกติแปลว่าขี่นะครับ แต่ถ้า sunrise นี่ sunrise ตรงนี้ตัวทีครับ ไม่ใช่กับนี้นะ <laughs> ไม่ใช่คำนี้นะครับ sunrise นะครับนะ เป็นคำศัพท์ แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ก็คือคำนามผสมนะครับ เอาคำว่า sun พระอาทิตย์กับคำว่า rise ซึ่งเป็นคำกริยานะครับ แปลว่าขึ้น ก็เลยแปลว่าพระอาทิตย์ขึ้น ไปสอง roller นะครับ roller ก็มาคู่กับ coaster นะครับ roller coaster แปลว่ารถไฟเหาะนะครับ ข้อที่3 hill top นะครับ hill แปลว่าภูเขานะครับ top แปลว่ายอด เพราะฉะนั้น hill top ก็คือยอดเขา water นะครับ แปลว่าน้ำนะครับ slide นะครับ slide ไหนคำว่า slide นี่ slide นะครับ แปลว่าลื่น แปลว่าไหลแต่แปลว่า สไลด์นะครับนะ ก็ทับศัพท์ไปเลยสไลด์เลื่อนไถเลื่อนถลายไป ก็ water slide ก็คือ เลื่อนถลายลงไปในน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสไลเดอร์นั่นเอง การเลื่อนไหลลงไปในน้ำนะครับ Ferris wheel นะครับ แปลว่าชิงช้าสวรรค์ Wild animals นะครับ แปลว่าสัตว์ป่า animal แปลว่าสัตว์นะครับ wild แปลว่าป่าเถื่อนนะครับ Footpath นะครับนะภาษาอังกฤษว่า footpath นะครับ ภาษาไทยก็คือฟุตบาทนั่นเองนะครับนะก็แปลว่าทางเท้า นะครับ foot แปลว่าเท้าแปลว่าเท้านะครับ path แปลว่าทางนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าทางเท้าเนี่ยทับศัพท์เลยนะลูกนะ Boat ride นะครับ boat แปลว่าเรือนะครับ ride แปลว่า ขี่นะครับนะเพราะฉะนั้นขี่เรือในที่นี้ก็คือขับเรือนั่นเองนะครับ สโนว์บอร์ดนะครับก็คือกระดานในการเล่นบนหิมะนะครับก็เรียก snowboard Fun run นะครับเป็นชื่อนะครับนะความจริงแล้วเขาไม่ค่อยแปลเป็นไทยนะครับ ถ้าแปลเป็นไทย run แปลว่าวิ่งนะครับ fun แปลว่าสนุก วิ่งเพื่อความสนุกสนานในนี้ก็คือการ ตั้งชื่อรายการการวิ่งมาราธอนต่างๆนะครับ เช่นเขาเรียกว่ามาราธอน fun run 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรนะครับนะเขาก็เรียกว่า fun run เป็นการทับศัพท์ไปเลยนะครับ แต่ถ้าแปลเป็นไทยแปลว่าการวิ่งที่ก่อให้เกิดความสนุกสนานนะครับ หรือการวิ่งที่มีความสนุกสนาน โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปต่อข้อ E ข้อ E คำสั่งบอกว่า complete นะครับ เดี๋ยวคุณครูนำมาให้จะได้เห็นชัดเจน The sentences นะครับ เป็นคำสั่งที่เจอบ่อยมากนะครับ ก็คือทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ with ด้วย the correct verb คำกริยาที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเขาให้คำกริยามาว่า attend นะครับ ซึ่งแปลว่าเข้าร่วม go แปลว่าไป have แปลว่ามี ride แปลว่าขี่นะครับ take part แปลว่าเข้าร่วมนะครับนะ take part เนี่ยก็ความหมายเดียวกันนะครับกับคำว่า attend เนี่ยนะครับนะ take part แปลว่าเข้าร่วม visit แปลว่าเยี่ยมนะครับ ไปเยี่ยมไปเยือนนะครับนะไปพบ walk walk แปลว่าเดิน watch แปลว่าดู เพราะฉะนั้นคุณครูก็นำมาตอบให้เลยนะครับ ก็คือข้อ1 It is a beautiful day มันเป็นวันที่สวยงามเหลือเกิน หรือเป็นวันที่ดีเหลือเกินนะครับ I want to go on a boat ride on the river ฉันต้องการที่จะไปบนเรือก็คือนั่งเรือนั่นเองนะครับเพราะว่าไปบนเรือเนี่ยฉันต้องการไปนั่งเรือก็คือไปขับเรือนั่นเองนะครับ ride แปลว่าขับ ขับเรือขับที่ไหนก็ขับในแม่น้ำนะครับ in the river นะครับข้อ2 we can sit เราสามารถนั่ง on the beach อยู่ที่ชายหาด and อะไรครับ and watch แล้วก็ชมนะครับ หรือดูดูอะไรครับ the sunrise ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วครับ the sunset นะครับเขาเรียก sunset พระอาทิตย์ตกนะครับ Why don't we visit an amusement park? ทำไมเราไม่ไปเที่ยวนะครับนะ visit ในที่นี้แปลไปเที่ยวก็ได้นะครับทำไมพวกเราไม่ไปเที่ยวสวนสนุกกันล่ะนะครับ They're great fun มันสนุกสนานเหลือเกินนะครับนะคำแปลอยู่ด้านขวาแล้วนะครับข้อ4 we can't เราไม่สามารถ ก็ตอบว่า attend นะครับแปลว่าเข้าร่วมเราไม่สามารถเข้าร่วม the music concert tomorrow ก็คือคอนเสิร์ตในการเล่นดนตรีนะครับ พรุ่งนี้ข้อ5 let's นะครับ let's ย่อมาจาก let us นะครับนะคุณครูเคยสอนไว้ในคลิปหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับนะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ let's ย่อมาจาก let us นะครับนะ ไม่ใช่ let is หรือ let has นะครับ let's อย่างนี้นะครับ ย่อมาจากนะครับ ย่อ มาจากนะครับ let us นะครับนะ แปลว่าเราจุดๆกันเถอะแล้วแต่คำกริยานะ ในที่นี้ก็คือเรามีปิกนิกก็คือเราไปปิกนิกกันที่ hilltop ที่ยอดเขากันเถอะ คุณครูก็เลยแปลว่า พวกเราไปปิกนิกบนยอดเขากันเถอะนะครับนะข้อที่ 6 they take part พวกเขาเข้าร่วมนะครับ in the 5 kilometers นะครับก็คือกิโลเมตรนั่นเองนะครับ เราเข้าร่วมร่วมอะไรครับ Fun Run every year ก็คือการวิ่งมาราธอน 5 กิโลเมตรทุกปีนะครับข้อที่ 7 นะครับ make sure ทำความมั่นใจหรือว่าให้แน่ใจว่า you walk คุณเดิน on the footpath เดินบนฟุตบาทแล้วนะครับ through the forest เพื่อที่จะผ่านไปในป่านะครับนะ ได้เดินบนฟุตบาท ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะคุณครูเดินบนฟุตบาทไปในป่าในที่นี้บนเดินบนทางเท้าดีกว่านะโทษทีนะครับนะคุณครูเลยแปลว่าทางเท้า คือเราเดินทางเท้าเข้าไปในป่านั่นเองนะครับนะฟุตบาทเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นฟุตบาทปูนซีเมนต์อย่างเดียวนะไม่ใช่นะครับนะคือทางเท้าที่เป็นทางเดินอยู่แล้วก็ได้นะครับ เดินไปในป่า โอเคข้อสุดท้ายครับ I don't want to ride on the roller coaster. It is scary. ฉันไม่ต้องการที่จะนั่งนะครับ ride ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าขับเองนะครับนะ แปลว่านั่งก็ได้นะครับ ขึ้นไปนั่งบนรถอะไรครับ roller coaster รถไฟเหาะ เพราะมัน it is scary เพราะมันหวาดเสียวมันน่ากลัวเหลือเกินนะครับนะ scary เนี่ย โอเคนะครับ คุณครูก็ตอบให้หมดแล้ว แล้วก็อธิบายให้อย่างชัดเจนกระชับได้ใจความนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าเกิดคุณครูสอนไวไปก็ให้ดูหลาย ๆ รอบนะครับผมแล้วนักเรียนก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น วันนี้นะครับคุณครูเตรียมเอกสารไว้แค่2หน้าเท่านี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนดูหลาย ๆ ครั้งนะครับนะ ก็จะได้เข้าใจได้อย่างละเอียด ตอนนี้นะครับใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง krunan Channel ซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าคุณครูก็แนบคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกชายนะครับ อยู่บ้างนะครับนะประปราย เพราะฉะนั้นก็ขอขอบใจทุกคนนะครับนะนักเรียนที่มาเจอช่อง krunan Channel แล้วก็เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะ คุณครูสอนและเข้าใจง่ายก็ช่วยบอกต่อนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอไลฟ์สดไว้แต่เพียงจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay. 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 Alright, Alright. Okay.